ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ เริ่ม บางที่บางแห่งก็เริ่มเล่นแล้วนะสำหรับบ้านเรานะ ปีนี้พอดีมีโยมมาปรึกษาอาตมาเกี่ยวกับงานนะของหมู่10นะ มีทั้งพระป่ามีทั้งรดน้ำดำหัวมีทั้งแห่พระทางโยมก็เลยมาปรึกษาอาตมาว่าพระอาจารย์ทำยังไง เพราะว่านะมันหลายอย่างบางทีการเตรียมงานมันก็ไม่สะดวกนะ อาตมาก็เลยมีปัญหาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ทางวัดก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะให้แห่อยู่แล้วนะถ้างั้นงดสักปีก็ได้ ก็เลยปีนี้เลยไม่อนุญาตให้เอาพระไปแห่เพราะว่าเห็นชุมชนเรามีงานเยอะแล้วนะ พอดีเมื่อเช้าบิณฑบาตก็มีโยมบอกพระอาจารย์ ทำไมต้องห้ามแห่พระคือเขาไม่รู้สาเหตุไม่ใช่ต้นเหตุไม่มาจากอาตมานะมาจากโยมมาปรึกษา นะถ้าโยมไม่มาปรึกษาอาตมาก็ไม่ได้ว่าอะไร นะพอดีโยมมาปรึกษาเรื่องการบริหารจัดการงานนะ วันเดียวกันทำหลายอย่างคนเตรียมงานมันค่อนข้างที่จะไม่สะดวกนะเป็นปัญหานะ ฉะนั้นอาตมาก็บอกว่าปีนี้ก็งดก่อนปีหน้าก็ค่อยว่ากันนะปีหน้าก็ทำปกติก็ไม่เป็นไร อันนี้คือให้ญาติโยมได้เข้าใจด้วยบางที คน ที่มาปรึกษากับคนที่ไม่ได้มาปรึกษานี่บางทีเข้าใจไม่เหมือนกันจะมาโทษว่าอาตมาห้ามอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูว่าที่อาตมาห้ามมันมาจากสาเหตุอะไรมาจากโยมหรือเปล่า นะโยมคนทำงานนั่นแหละนะคนสั่งการเขาก็สั่งยังไงก็ได้แต่คนทำงาน นะอันนี้คือต้องเข้าใจด้วยบางอย่างนะเพราะว่าชุมชนของเรามันหลายคนจะให้อาตมาทำตามคนใดคนหนึ่งหรือ นะตามใจคนหนึ่งก็ผิดใจคนหนึ่งนะก็เลยบางอย่างก็ เราดูถ้าเป็นปัญหาอาตมาก็จะ บอกให้งดสักปีหนึ่งนะเพราะว่า นะเพื่อมันจะได้มีสองงานจะได้เบาขึ้น การบริหารจัดการจะได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่า บางอย่างถ้าเราไม่แก้ปัญหามันก็จะนะเกิดมาเรื่อยๆนั่นแหละแต่เราก็ค่อยบริหารจัดการไป นะเพราะว่าปัญหามันมีทุกที่ทุกแห่งนะเพียงแต่เราค่อยๆเรียนรู้นะ บางอย่างจะตามผู้นำอย่างเดียวบางทีผู้นำ นะ บางทีก็อาจจะนะไม่ได้ลงมือทำเองนะสั่งการบางทีคนทำงาน เขาก็อึดอัดเหมือนกันนะก็มาปรึกษาอาตมาก็ถ้าเป็นอย่างนั้นทางวัดก็ นะไม่อนุญาตให้เอาพระไปแห่แต่เราส่งน้ำตามปกติที่วัดเนี่ยนะจะให้ผู้ใหญ่ นะมายกหลวงพ่ออ่ำนะไปตั้ง แล้วก็ให้พระพระพุทธรูปนะไปตั้งนะหน้าหลวงพ่อใหญ่โยมไหนว่างก็มา รดน้ำช่วงเย็นนะ ของเราไม่ได้จัดงานทำไปตามประเพณีง่ายๆนะอันนี้คือหลายๆอย่างญาติโยมก็เข้าใจ ด้วยว่าวัดเรานั้น เน้นความปฏิบัติพอสมควรยิ่งช่วงนี้ช่วงบ่าย ตั้งแต่บ่ายโมงไปก็พาพระนะบางทีก็มีโยมนั่งด้วยนะบางวัน นู้นแหละนะ4 โมง 5 โมงนั่นแหละนะ ฉะนั้นเมื่อวัดเราปฏิบัตินะโยมจะมาแห่ตึงตังตึงตังเนี่ยมันไม่เหมาะนะก็พูดถึงนะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องดูวัดเราด้วยนะโยมสนุกสนานแต่พระนี่ นะไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะ ฉะนั้นบางอย่างมันเกี่ยวข้องกับทางวัดด้วยถ้าแห่เฉพาะในบ้านก็แห่ไป แต่วัดเราอยากให้มันสงบสักหน่อยหนึ่งอยากให้มันเงียบนะ เพราะบรรยากาศของเรามันต้องการ ให้บรรยากาศนะมันวิเวกนั่นเองนะง่ายต่อการเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมนะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความแตกต่างนะบางทีเอาความคิดของโยมมาใช้กับวัดบางทีมันใช้ไม่ได้นะเพราะว่าวัดมันเป็น อีกสภาพหนึ่งอีกสภาวะหนึ่งนะที่ซึ่งมีความแตกต่างจากในบ้าน นะฉะนั้นญาติโยมก็ค่อยๆศึกษาไป นะบางอย่างวัดก็ผ่อนให้ได้อยู่แต่บางอย่าง ผ่อนไปแล้วเสียวัดก็ต้องเข้มงวดนะ อันนี้คือมันเป็นอย่างนั้นแหละนะ ฉะนั้นบางอย่างถ้าเราไม่มีกฎไม่มีระเบียบมันก็วุ่นวายคนนั้นเอาอย่างนี้คนนี้เอาอย่างนั้น ตามใจคนนั้นก็ผิดใจคนนี้ตามใจคนนี้ก็ผิดใจคนนั้นนะมันเป็นได้หลายแง่หลายมุม ทั้งที่อาตมาก็ อยากช่วยนะ แก้ปัญหาที่มันเกิดนะหรือว่ามันจะเกิด
สามเป็นร้อย
นะ
ร้อย
การแห่พระก็มีอยู่นะแต่ถ้า ต้องดูนะว่ามันมีอะไรอย่างอื่นมาแทรกหรือเปล่ามีงานอย่างอื่นเข้ามาหรือเปล่า มันจะทำให้การ บริหารจัดการยากขึ้นหรือง่ายขึ้นนะ ฉะนั้นหลายๆอย่างมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะ แต่ถ้ามีงานเดียวมันก็ไม่วุ่นวายอะไรยากอย่างเดียวถ้ามีหลายอย่าง ก็เป็นปัญหาเหมือนกันอาตมาก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรหรอกเพียงแต่ นะญาติโยมบางทีก็มาปรึกษาทางวัดนะ ทางวัดก็ต้อง นะช่วยแก้ปัญหานะการแก้ปัญหาบางทีก็ถูกใจโยมบ้างไม่ถูกใจโยมบ้าง นะก็เป็นเรื่องปกตินะให้เอาดูความเหมาะสมนะทางอาตมาก็ดูความเหมาะสม แล้วก็ดู หลายๆอย่างว่าวัดเราเป็นยังไงชาวบ้านเราเป็นยังไงชุมชนเราเป็นยังไง นะเรื่องของ ทำโอสิททำผ้าป่าอาตมาก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปถมสระอาตมาก็ไม่ไปร่วมไม่ไปรับไม่ไปให้ความร่วมมือไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน นะเพราะว่า บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะเป็นความสำคัญเป็นบ่อที่เกิดมาพร้อมๆกับชุมชนของเรานะบางอย่าง ถ้าเรา มีการบริหารจัดการที่ต่างจากนี้มีอยู่ไม่จำเป็นต้องถมก็ได้นะเพียงแต่ความคิดผู้นำบางทีอาตมาก็ไม่อยากไปวุ่นวายด้วยเพียงแต่ถ้าบางอย่างที่เราอาตมาไม่เห็นด้วยอาตมาก็จะไม่ไปยุ่งไม่ไปร่วม นะอันนี้คือมันเป็นสิทธิของทางวัดที่สามารถทำได้นะ ญาติโยมไม่เข้าใจก็มาถามอาตมาที่วัดนี่แหละว่าพระอาจารย์เป็นยังไงเด้อนะ ให้มาถามได้นะเรื่องวัดเนี่ย ถ้าเราไปพูดกันปากต่อปากในบ้านไม่รู้เรื่องปัญหามันก็เกิด นะเกิดจากการไม่รู้นั่นแหละไม่รู้เราไปพูดกัน ถ้าสงสัยเรื่องไหนมาถามนะ มันเมื่อเช้าโยมก็ถามอาตมา อาตมาก็เหตุผลนะว่าไม่ใช่เกิดจากสาเหตุอาตมานะเกิดจากสาเหตุโยมนะ มาปรึกษา ว่ามันยุ่งยากพอสมควรในการจัดงานเพราะงั้นอาตมาก็แก้ปัญหาให้ นะการที่อาตมาแก้ปัญหาให้กลายเป็นนะอีกมุมหนึ่งกลายเป็นว่าอาตมานะไปห้ามนะ จริงๆก่อนห้ามมันต้องมีสาเหตุที่ต้องห้ามนะฉะนั้นต้องดูด้วย นะสาเหตุที่อาตมาต้องห้ามนะ ถ้ามันไม่มีปัญหาอาตมาก็ไม่ได้ห้ามอะไร ก็แห่ไปตามปกตินะอันนี้คือสิ่งที่ ญาติโยมก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเข้าใจ นะบางทีอธิบายไปแล้วโยมก็ยังไม่เข้าใจ นะเขาคิดว่าโอ้อาจารย์ได้เงินนะแห่เขาคิดไปแบบนั้นอาตมาไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ อาตมาคิดว่าทำยังไงชุมชนเราจะนะอยู่ได้นะบางที กิจกรรมมันหลายอย่างการบริหารจัดการมันยากนะถ้าไม่เก่งก็ทำยากเหมือนกันเพราะว่าการเตรียมงานมันหลายอย่างบุคลากรน้อย นะทำงานหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน ฉะนั้นบางอย่างถ้าเราตัดออกไปบ้างมันก็จะเบาเหลือแค่2อย่าง การบริหารจัดการก็จะง่ายขึ้น นะอันนี้คือบางอย่างเรื่องของการบริหารจัดการ นะบางอย่างอาจจะถูกใจโยมบ้างไม่ถูกใจโยมบ้าง นะบางทีก็ถูกในบ้านผิดวัดบางอย่างถูกวัดผิดบ้านนะ มันเป็นอย่างนั้นบางทีก็ถูกทั้งบ้านทั้งวัดบางทีก็ผิดทั้งบ้านทั้งวัด มันหลายมุมมองนะหลายมุมมอง ฉะนั้นเราอยู่ในสังคมปัจจุบันปัญหาเยอะมากนะญาติโยมเห็นปัญหาเยอะมาก ในเมื่อปัญหามันเยอะเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีหรือว่าไม่มีระเบียบที่ดีพอ ความวุ่นวายมันก็เกิด บางอย่างเกิดจากผู้นำบางอย่างเกิดจากผู้ตาม บางทีก็เกิดจากทางวัดบางทีเกิดจากทางบ้าน นั่นแต่ละคนล้วนมีส่วนทำให้เกิดปัญหาได้ทั้งนั้นเลยนะแต่เราจะบริหารจัดการยังไงให้มันผ่านพ้นไปได้ นะมันก็จะเป็นข้อสอบมันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะทั้งด้านผิดด้านถูกนั่นแหละ นะคนเราบางทีมองไม่เห็นนะว่ามันดียังไงไม่ดียังไงคิดแต่แง่บวกแต่แง่ลบไม่รู้ว่าอะไรจะตามมาบ้างนะ ฉะนั้นบางอย่างเรามองไม่เห็นก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป นะพยายามดูให้รอบด้านทางวัดก็เหมือนกัน ทางวัดก็มีหลักของตัวเองนะมีหลายๆอย่าง ฉะนั้นบางทีจะให้ถูกใจโยมให้ถูกใจชุมชนทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องความเชื่อเดิมๆความคิดเดิมๆทำแบบเดิมพิธีกรรมแบบเดิม แต่พออาตมาเรียนมาปฏิบัติมาปุ๊บเอ๊ะมันมีความต่างจากเดิมมันต้องยกระดับไปจากเดิม ถ้าเราจะยกระดับชุมชนของเราเนี่ยเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงพิธีกรรมเปลี่ยนแปลงความคิดนะ เปลี่ยนแปลงคำพูดนะ เปลี่ยนแปลงความรู้ความเข้าใจ ฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเฉพาะใดด้านใดด้านหนึ่งมันต้องไปทั้งเซตทั้งระบบนั่นแหละนะถ้างั้นมันไปไม่ได้มันติดนะวัดพยายามที่จะไป นะหลายๆอย่างไปไกล แต่บางอย่างชาวบ้านก็ไม่เข้าใจนะเข้าไม่ถึง นะก็ต้องใช้เวลาฉะนั้นบางอย่างอาตมาก็ไม่รอโยม อันไหนพอทำได้อาตมาก็ทำไปก่อนนะญาติโยมท่านไหนตามได้ก็ตามตามไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคนเรามีภาระหน้าที่ต่างกันนะจะให้แบบมาตามแบบพระแบบ 100% ก็เป็นไปไม่ได้โยมก็ต้องทำมาหากิน นะตามวิถีของชาวบ้านนะอันนี้ก็เข้าใจอยู่ แต่บางอย่างให้อาตมาไปตามโยม นะ เต็มที่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะอาตมาก็เรียนมาปฏิบัติมามีความรู้เป็นของตัวเอง นะแม้แต่ครูบาอาจารย์บางทีเราก็ไม่ได้ไปตามทั้งหมดนะตามบางอย่างที่มัน พอตามได้บางอย่างเราก็คิดของตัวเองบ้าง คือทุกวันนี้นะ มีความคิดเป็นของตัวเองนะแต่ก่อนยังไม่มีแต่ก่อนต้องตามครูบาอาจารย์ตามตำราตามหลัก แต่ทุกวันนี้เราต้องคิดเองทำเองคิดใหม่ๆนะเราจะได้ความรู้ใหม่นะเพราะว่ากระบวนการเรียนรู้นั้นมันมีหลายหลายอย่างหลายขั้นตอนหลายระดับ นะเบื้องต้นเราก็ศึกษา ตามคนรอบข้างนะจากครูบาอาจารย์ พอตอนหลังมาเรามีความรู้เป็นของตัวเองเราก็คิดหัดใช้ปัญญาของตัวเอง ใช้ความคิดของตัวเองแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองนะ เราก็จะได้ความรู้ใหม่ ถ้าเราใช้แต่ความรู้เดิมมันไปไม่ได้ มันต่อยอดไม่ได้มันตัน นะ หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าระบบการศึกษาแบบสุนัขหางด้วนนะเรียนไปแล้วก็กิเลสไม่หมดนะ โลภมากกว่าเดิมอีกนะกิเลสไม่ลดนะนี่คือเป็นปัญหาของระบบนะที่เป็นอยู่ ครูบาอาจารย์ท่านก็มองเห็นนะแต่พออาตมา ได้มาบวชมาเรียนปฏิบัติก็เห็นว่าขนาดเราเรียนธรรมมาตั้งแต่ อายุน้อยๆตั้งแต่เป็นเณรนะ ทำไมกิเลสเราไม่ลด ความโลภความโกรธความหลงของเราทำไม มันเพิ่มขึ้นซึ่งมันตรงกันข้ามที่ว่าเราเรียนธรรมะมันก็ต้องลดกิเลส แต่มันตรงกันข้ามนะ แต่พอมาปฏิบัติเนี่ยมันแตกต่างกัน มาดูที่จิตใจของตัวเราเองเราฝึกจิตใจของเรามันสงบ นะพอจิตสงบมันจะมองเห็นความคิดของตัวเราเองคิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้างคิดผิดบ้างถูกบ้าง มันเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น ฉะนั้นการเรียนบางทีมันมองไม่เห็นตัวเองเพราะว่าเราส่งจิตส่งใจไปข้างนอกไปหาหนังสือไปหาตำราที่อยู่ข้างนอกตัวเรา แต่พอเรามาปฏิบัติเราย้อนมาดูจิตใจของตัวเราเองจิตใจของเรามันร้อนมันไม่สงบมันมาจากสาเหตุอะไรก็ต้องหาสาเหตุต้องหาวิธีการแก้ปัญหา ถ้าเราทำได้จิตใจของเราก็จะมีความสงบมากขึ้น พอมีความสงบความสุขนะมันจะตามมาปิติอิ่มใจปัญญาจะตามมานะซึ่งสมาธิมันเป็นฐานของปัญญาอยู่แล้วเป็นฐานของความรู้อยู่แล้ว ฉะนั้นความรู้ที่เกิดจากการเรียนในระบบกับนอกระบบมันมีความต่างกันอยู่บางทีเรื่องเดียวกันนั่นแหละ มันมีความละเอียด นะกว่ากันมันมีความต่างกันอยู่นะ บางทีเหมือนพระเรียนหนังสือนี่แหละเรียนตามพูดตามหลักวิชาการ แต่พอไปเจอพระปฏิบัติแล้วพูดแบบประสบการณ์เนี่ยจากการปฏิบัติลงมือปฏิบัติบางทีคุยกันไม่รู้เรื่องเรื่องเดียวกันนี่แหละนะ มันมีความละเอียดต่างกัน บางอย่างเราศึกษาทางตา นะทางหูทางตาคือเราดูนั่นเองเกิดความรู้จากการได้เห็น นะพอได้ เห็นแล้วเราก็เอามาคิดมาพิจารณานะ อีกด้านหนึ่งก็ศึกษาทางหูนะอันนั้นจักขุศึกษาอันนั้นโสตศึกษา ศึกษาทางหูหรือว่าศึกษาจากการฟัง ฟังแล้วมาคิดมาพิจารณาลงมือปฏิบัติ นะศึกษาทางจมูกนะฆานะศึกษาหรือนาสิกศึกษาศึกษาเรื่องของกลิ่นต่างๆกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นต่างๆนะ ชิวหาสิกขาศึกษาเรื่องของลิ้น นะลิ้นศึกษารสชาติของอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มต่างๆอันนี้ก็เป็นการศึกษาเหมือนกันนะ กายศึกษาศึกษาทางกาย ร่างกายของเราทำอะไรได้บ้างเรียนรู้อะไรได้บ้าง นะเรียนรู้ทางกาย นะแล้วก็มโนศึกษาหรือมนศึกษาหรือว่าเจตศึกษาเจตสิกศึกษาศึกษาทางใจ นะ ใจก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะ แล้วก็จิตตสิกขานะบางที่เรียกว่าที่จิตตสิกขา ศึกษาเรื่องของความคิดอันยิ่งใหญ่นะ แต่ละคนเราไม่ได้ศึกษาแค่ด้านใดด้านหนึ่งศึกษาหลายด้าน เรียกว่าศึกษาทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิตทางใจ ทุกวันนี้เราศึกษาทางไหนอ่ะ ศึกษาทางตาทางหู นะจมูกลิ้นกาย เราเข้าไปถึงจิตใจแล้วหรือยังศึกษาภายในตัวเราในจิตในใจของเราแล้วหรือยัง นั้นการศึกษาจึงมีอยู่หลายอย่างอธิศีลสิกขาศึกษาเรื่องศีลอันยิ่ง อธิปัญญาอธิจิตตสิกขาศึกษาเรื่องของจิตอันยิ่งอธิปัญญาสิกขาศึกษาเรื่องปัญญาอันยิ่งศึกษาความรู้ เรียกว่าไตรสิกขานั่นเองบางที่บางแห่งท่านว่าเป็นศีลสมาธิปัญญา นะเป็นศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขานะ แม้แต่ธรรมศึกษาศึกษาเรื่องของพุทธของธรรมะนะพุทธสิกขาศึกษาเรื่องของพุทธะนะ ศาสนศึกษาศึกษาเรื่องของคำสั่งสอนฉะนั้นคำว่าศึกษาจึงเป็นคำกลางกลาง เราจะศึกษาเรื่องอะไรก็เอาสิ่งนั้นมาไว้ข้างหน้า นะแม้แต่สุขศึกษาเรื่องศึกษาของความสบายความสุขนะตามศัพท์ นะพละศึกษาศึกษาเรื่องของกำลังนะ กำลังทางธรรมก็ศรัทธาพละศึกษาวิริยะพละสิกขาสติพละสิกขาสมาธิพละสิกขาปัญญาพละสิกขา นะแม้แต่เพิ่มสัมปชัญญะสิกขานะจิตตพละสิกขาธรรมพละสิกขากายพละสิกขาอวัยวะพละสิกขาสมถะพละศึกษามีตั้งหลายอย่าง คำว่ากำลังมีตั้งหลายอย่าง นะฉะนั้นเรื่องของความรู้นี่มันไปไกล ไปไกลกว่าแบบ ไปไกลกว่าที่ครูบาอาจารย์บอกไว้นะ ฉะนั้นบางอย่างเราไปดูในตำรา มันไม่พอนะ เพราะว่าความรู้มันไม่มีจำกัดว่าเต็มเท่านั้นเท่านี้นะ เพราะว่ามันมีแล้วแต่ระดับความรู้ของเราว่า เรามีความละเอียดมากน้อยขนาดไหนลึกตื้นขนาดไหน ถ้าลึกเราก็จะมองเห็นต่างจากคนอื่นนะ ถ้าตื้นๆธรรมดาคนทั่วไปก็เข้าถึงได้รู้ได้ได้ยินรู้ได้เห็นได้มีได้เป็นได้ แต่ที่มันเกินนั้นไปอีกนะมันมีอยู่นะฉะนั้นหลายๆอย่างถ้าเราเข้าใจแล้วมันมีหลายด้านนะธรรมะก็ยังมีหลายด้าน นะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่าคนเรามันไม่เหมือนกัน มันมีความแตกต่างกันด้วยศีลก็ไม่เท่ากันสมาธิก็ไม่เท่ากันปัญญาก็ไม่เท่ากัน นะในเมื่อมันมีความไม่เท่ากันเราจะให้รู้เห็นเป็นเหมือนกันทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ นะในเมื่อมันไม่ เราเข้าใจในความแตกต่างแล้วเราจะได้เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้เองมันมีความแตกต่างจะได้เห็น เราเห็นแต่ละมุมมองแต่ละด้าน นะคนอื่นก็คิดแบบคนอื่นนะเราก็คิดแบบเรา นะเหมือนตัวเราเรียกว่าอัตตสิกขา ศึกษาเรื่องของเรา สมานัตตศึกษาศึกษาเรื่องของความมีตนสม่ำเสมออสมานัตตสิกขาหรือสมานัตตสิกขาหรืออนัตตสิกขา ศึกษาเรื่องของสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนนั้นเป็นอย่างไรปรศึกษาปรศึกษาศึกษาเรื่องของคนอื่นไม่ใช่คนอื่นหรือคนอื่นอีกเป็นอย่างไร อัญญสิกขาอนัญญสิกขาปรมสิกขาปรมสิกขา นะบรมสิกขาพรหมสิกขาพรหมสิกขาพรหมสิกขา นะพรหมสิกขาพรหมสิกขาเปรตศึกษาเปรมศึกษา เปรมศึกษาเขมศึกษาเขมศึกษาแม้แต่เขมรศึกษา ขอมศึกษาสมศึกษาเพียศึกษาธาตุศึกษาพุทธศึกษาธรรมศึกษาสังฆศึกษา นะมันมีตั้งหลายอย่างแล้วแต่เราจะศึกษาเรื่องอะไร เราก็จะรู้เรื่องนั้นๆนะซึ่งมันมีหลายชั้น มีหลายระดับนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราจะเห็นว่าการศึกษามันกว้างมาก ถ้าเราไปอยู่แค่ในระบบนี้มันแคบ นะระบบเขาก็จำกัดด้านใดด้านหนึ่ง นะเฉพาะด้านนะบางทีก็เรียนรวมๆนะเบื้องต้นเราก็ต้องมาต่อยอด มาค้นหาเพิ่มเติม นะมาคิดเพิ่มเติม มาพูดเพิ่มเติมมาทำเพิ่มเติมเราจะได้ความรู้ที่มากขึ้น ฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติเวลาจิตสงบเราจะมองเห็นนะต่างจากแต่ก่อน นะเพราะว่าแต่ก่อนสมาธิไม่ได้มากขนาดนี้นะสมาธิแบบธรรมชาตินิดๆหน่อยๆมันก็จะนะ ไม่ได้ละเอียดมากนะการเห็นก็จะไม่ได้ลึกมากนะแต่ทุกวันนี้นี่จากการได้ฝึก นะปฏิบัติมาหลายปี นะยิ่งสมาธิยิ่งลึกปัญญาก็ยิ่งคมอีกจะมองเห็น นะหลายแง่หลายมุมหลายด้านนะที่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเพิ่มเติม ต้องปฏิบัติเพิ่มเติมนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะนะแทบจะไม่มีเวลาไปคุยเรื่องคนอื่น แทบจะไม่มีเวลาไปศึกษาเรื่องคนอื่นเพราะเรื่องของเราก็เยอะแล้วปัญหาของเราก็เยอะแล้ว นะในเมื่อเราก็มีตาหูจมูกลิ้นกายจิตใจมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมแม้แต่กามอารมณ์นะ แล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะไม่ว่าจะเป็นอากาศไม่ว่าจะดินน้ำลมไฟ ของเรามันมีอยู่ครบทุกคนนะ ในเมื่อสิ่งต่างๆของเรามันมีอยู่แล้วเราจะไปเสียเวลาดูคนอื่นมันก็เลยทำให้ ของเรานั้นเราก็จะเห็นไม่ชัดนะ ฉะนั้นเราต้องพยายามย่อ นะการปฏิบัติย่อให้มันเหลือตัวเรา จิตใจเราเป็นยังไงนะ ส่วนตัวคนอื่นใจคนอื่นเราก็เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปอยากรู้อยากเห็นอยากมีอยากเป็น แต่สภาพการใช้ชีวิตนะในปัจจุบันนี้ญาติโยมคงเห็นได้ว่าบางอย่าง ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เราต้อง ทำตามคนอื่นพูดตามคนอื่นคิดตามคนอื่นอยู่แทบจะตลอดเวลา ดังนั้นเราอยู่กับสังคมเขาไม่ได้เพราะสังคมเขาชอบแบบนั้น นะเขาบอกว่าไปตามนะเข้า เมืองก็ต้องหนีตาม ไอ้คนที่เขาอยู่เมือง นะ เราก็ต้องดูตามที่เขามีเขาเป็นอันนี้คือสภาพ ของหลายๆอย่างแต่พอเรามาปฏิบัติเราต้องมาดูของเรา ดูพฤติกรรมของเราดูจิตใจของเรา ดูกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจิตกรรมของเราเป็นอย่างไรดูพฤติกรรมของเราเป็นอย่างไร นะมันจะได้เห็นเรื่องของเรา นะชัดขึ้นนะ การที่เราจะไปพูดถึงเรื่องคนอื่นก็จะน้อยลง เพราะว่าเรื่องของเราก็มีอยู่แล้ว นะเรื่องของ บาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์นะของเราก็มีอยู่ของคนอื่นก็มีอยู่ ถ้าเรามัวแต่ไปดูของคนอื่นเราก็ไม่เห็นตัวเราเองนะมันตรงกันข้ามกัน ฉะนั้นบางอย่างก็ต้องวางข้างนอกวางปัญหาภายนอกไว้ก่อนแล้วเรามาดูปัญหาภายในจิตในใจของเรา นะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างที่เราพอที่จะแก้ไขได้บางทีเราก็มองไม่เห็น นะเพราะว่าบางอย่างมันไม่มีรูปร่างมันไม่ได้ปรากฏเป็นรูปธรรมให้เราเห็น มันเป็นนามธรรมมันเป็นความคิดนะ ฉะนั้นบางอย่างก็ต้องอาศัยความสงบอาศัยความ เงียบอาศัยความสงัดในการเรียนรู้ในการศึกษานะถ้าเราได้อยู่ในที่ เงียบในที่สงบเราจะมองเห็นหลายๆอย่าง ซึ่งคนทั่วไปจะอยู่ไม่ค่อยได้ให้ไปอยู่รูปเดียวอยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้ นะโดยธรรมชาติของคนส่วนมากต้องมีเพื่อนต้องมี คนอยู่ด้วยจึงจะอุ่นใจจึงสบายใจ แต่พอมาปฏิบัติตรงกันข้ามเลย พอจิตสงบแล้วมันก็จะไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากไปวุ่นวายกับใครไม่อยากไปเสียเวลากับใครมากจนเกินไปงานสังคมนี่แทบจะ ตัดออกเลยตัดทิ้งเลย นี่คือเรื่องของการปฏิบัตินะเป็นถึงขนาดนั้น ยิ่งเราอยู่ตามป่าตามเขานี่ไม่ได้ไปวุ่นวายกับโลกอยู่แล้วตัดโดยอัตโนมัติ จากการที่อยู่ห่างไกลนี่แหละ มันทำให้เราต้องตัดจากสังคมตัดจากโลกภายนอก และเราจะไม่ได้มาเรียนรู้โลกของเรานะเรียกว่าเรามีโลกภายในของเราเรียกว่าโลกส่วนตัวนั่นเอง ฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมก็มีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเอง นะเราจะทำให้โลกของเรามันสงบเย็น หรือทำให้โลกของเรามันร้อนก็ได้นะ เพราะเราอยู่ในสังคมเนี่ยมันแทบจะไม่มีเวลาเป็น ตัวของตัวเองแม้แต่พระทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ญาติโยมคงเห็นว่าจะต้องไปตาม หลายๆอย่างไปทำคนอื่นนะแทบจะไม่มีเวลาได้นั่งสมาธิไม่มีเวลาได้สวดมนต์ด้วยซ้ำไป เนื่องจากหลายๆอย่างมันบีบคั้นมันเร่ง การใช้ชีวิตต่างๆนะไม่ใช่ว่า เดือดร้อนเฉพาะโยมพระก็เดือดร้อนเหมือนกันถ้าเราบริหารจัดการไม่เป็นถ้าเราฟุ่มเฟือย ไม่ประหยัดนี่ยากมากนะค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆแต่ก่อนไม่มีเราอยู่ได้แต่ทุกวันนี้ไม่มีเนี่ยอยู่ยาก การทำงานต่างๆแม้แต่พระก็ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวตลอดเวลา ถ้าเราไม่มีพื้นฐานของการปฏิบัติมาบ้างนี่ อยู่ในโลกนี้มันแทบจะ มีแต่ทุกข์กับทุกข์เลยมีแต่ปัญหากับปัญหาอย่างที่ญาติโยมเห็นนะปัญหาแผ่นดินไหว นะไม่ได้เกิดที่บ้านเรานะมันเกิดที่พม่าแต่มันมาเจอที่เรา นะไปดูพม่าตอนนี้นะลำบากมากทั้งพระทั้งโยม เพราะว่ามันเร็วนะอยู่กับพื้นที่ ตรงรอยต่อตรงแผ่นดินเลื่อนนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะมาพิจารณา ให้เห็นว่าบางทีเราอุตส่าห์สร้าง ลงทุนสร้างนะมาเยอะแยะ พอเกิดแผ่นดินไหวมันพังมันพินาศ ชีวิตแทบจะไม่เหลืออะไรเลย นะ ถ้าคนที่ไม่เคยทำใจไว้ก่อนไม่เคยเตรียมใจไว้ก่อนไม่ได้คิดล่วงหน้าเนี่ย พอเจอปัญหาแบบนี้มันทำใจไม่ได้ นะบางคนทำให้ เพี้ยนไปเลยก็ได้ทำให้ทุกข์ถึงขนาด นะเป็นบ้าได้เหมือนกันหลายๆอย่างฉะนั้นเราต้องปลงเรียกว่าต้องปลงให้บ้างว่ามันไม่แน่นะชีวิตของคนเรา นะบางอย่างที่ว่าเราสร้างมา ตั้งเยอะแยะสุดท้าย มันก็จะ เรียกว่าต้องพรากจากกันนั่นเองนะวิปโยโค ทุกโข นะบางอย่างเราไม่อยากพบไม่อยากเห็นไม่อยากเจอเรียกว่าสัมปโยโคทุกโข เราต้องประสบกับสิ่งที่เรานะไม่อยากไม่ต้องการนะทำให้เกิดทุกข์เหมือนกัน ฉะนั้นในเมื่อชีวิตของคนเรามัน มีทั้งเจอ สิ่งที่เราต้องการบ้างไม่ต้องการบ้าง และก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ต้องการบ้างสิ่งที่ไม่ต้องการบ้างสิ่งที่เป็นที่รักบ้างไม่เป็นที่รักบ้าง เราต้อง เข้าใจ ถ้าเรารู้เราเข้าใจแล้วพอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเราจะได้รู้เท่าทัน ตามความเป็นจริง พอรู้เท่าทันความเป็นจริงความทุกข์ของเรามันก็จะน้อยลงนะมันจะต่างจากแต่ก่อนแต่ก่อนมันจริงจังมันจะมาเรียนหนังสือเอาจริงจัง พอมันสอบไม่ได้ก็ทุกข์เครียดนะทั้งที่เรียนธรรมะนั่นแหละ นะแต่พอมาปฏิบัติทำไมมันคนละด้าน นะครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าเรียนหนังสือนี่มีแต่เอาเข้ามาหนักต้องจำต้องท่องต้องดู แต่พอมาปฏิบัติไม่ต้องไปจำอะไรมีแต่วางมีแต่ปลงมีแต่ปล่อยมีแต่ทิ้ง มันกลายเป็นว่าคนละสภาวะนะ ฉะนั้นความรู้ที่เกิดจากการเรียนนั้นธรรมสูตรนะด้วยตัวเองนะที่เกิดจากการปฏิบัตินั่นแหละ เรียนรู้ว่าตัวเองฉลาด นะปฏิบัติรู้ว่าตัวเองโง่นะนี่คือเกิดจากการ ได้เรียนแล้วก็มาปฏิบัติ ตอนสมัยที่เรียนนะไม่ได้คิดว่าตัวเองโง่นะ จากการอ่านไม่ออกก็มาอ่านออกเขียนได้ นะรู้ความหมายบ้าง ก็คิดว่าตัวเองฉลาด แต่พอมาปฏิบัติเนี่ย นะจิตที่มันแบกทุกข์มันยึดนะ มันไม่รู้จักปล่อยวางมันไม่รู้จักปลงมันก็ทุกข์นะ พอวันหนึ่งมัน สิ่งที่มันแบกมันยึดมันหล่นลงมัน นะความรู้สึกว่า มันเบามันสว่างนะมันโล่ง ปัญญาเกิดว่าโง่มาตั้งนาน เพิ่งมารู้ตัวว่าโง่ก็จากการปฏิบัตินี่แหละนะ แต่ก่อนคิดว่าตัวเองฉลาดเนื่องจากได้เรียนได้บวชได้เรียนมาหลายปี แต่พอมาปฏิบัติมาเห็นตัวเองโง่ โง่ที่มันไม่รู้จักวางไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักปลง นะไม่รู้จัก นะภายในนั่นเองมันเรื่องของภายในไม่ใช่ภายนอกนะ ภายในจิตในใจ นะบางอย่างเรื่องของภายในจิตในใจ เราจะมาเอาข้างนอกบางทีมันเข้าไม่ถึงนะ บางอย่างต้องดูภายใน ในจิตในใจของเรานะตาหูจมูกลิ้นกายจิตใจมันอยู่ข้างใน ฉะนั้นเรามาดูแค่ตาหูจมูกนะหรือว่าลิ้นกาย วาจาบางทีมันมองไม่เห็น นะฉะนั้นมันมีลึกกว่านั้น นะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป มองเห็นแล้วเราต้องทำใจต้องปลงไว้บ้างนะ เพราะว่าชีวิตของเรามันมีความไม่แน่นอน นะอนิจจังนั่นเองนะความอนิจจังเนี่ยมันสอนให้เราเห็นว่ามันไม่แน่นะบางทีเราอยากให้มันแน่แต่มันก็ไม่แน่ นะมันคลาดเคลื่อนนะทุกขังมันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ นะอทุกขังมันทนอยู่มันไม่ทุกข์มันเป็นอย่างไร นะสุขนะถ้าเป็นสุขขัง มันสบายเป็นยังไงอสุขขังมันไม่สบายเป็นอย่างไร นะ อัตตาอนัตตาความเป็นตัวตนความไม่เป็นตัวตนสมานัตตาสมานัตตา ความมีตนสม่ำเสมอความมีตนไม่สม่ำเสมอวิสมานัตตาความมีปราศจากความมีตัวตนที่ปราศจากความสม่ำเสมอนะ หรือเป็นอย่างไรนะ ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นหลายชั้น นะหลายระดับ เราอย่าดูแค่เผินๆอย่าดูแค่เปลือกนอกแล้วก็ตัดสินใจว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นบางทีก็ไม่ได้ แม้แต่ต้นไม้ยังมีสะเก็ดมีเปลือกมีกระพี้มีแก่น ธรรมะก็ต้องมี นะระดับสะเก็ดระดับเปลือกระดับกระพี้ระดับเพชรเหมือนกันนะทำนะฉะนั้นหลายๆอย่างมันมีองค์ประกอบหลายส่วนหลายระดับ ถ้าเราเข้าใจในองค์ประกอบนะแล้วเราก็จะ มองเห็นนะชัดกว่าเดิม นะอันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้สำหรับขันห้าวันพระปีนี้ที่ญาติโยมร่วมทำบุญเป็นปัจจัย 1,503 บาท สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางญาติโยมได้มาร่วมกันทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยส่งไปให้วิญญาณของบรรพบุรุษครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะได้อนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่ง ประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ